แต่ว่ากระบองเพชรอันนี้เนี่ยก็เราเห็นว่ามันเป็นลาย Squid Game ค่ะ
เรียบๆไปเลย แต่ว่ากระบองเพชรอันนี้เนี่ยเราเห็นว่ามันเป็นลาย
ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเกาลัดจะมารีวิว เจ้ากระบองเพชรพูดได้
ค่ะเราจะมารีวิว
นะเจ้ากระบองเพชรพูดได้ค่ะ ซึ่งเจ้ากระบองเพชรพูดได้นี้นะคะ ปกติเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวหรือว่าเป็นสีเรียบๆไปเลย แต่ว่ากระบองเพชรอันนี้เนี่ยเกาลัดเห็นว่ามันเป็นลาย Squid Game ค่ะ
เรียบๆไปเลย แต่ว่ากระบองเพชรอันนี้เนี่ยเราเห็นว่ามันเป็นลาย
ก็เลยเอามารีวิวนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน สำหรับเจ้ากระบองเพชรพูดได้นะคะ ตัวนี้นี่ที่เก่าเราซื้อมานะคะ มันจะเป็นแบบชาร์จแบตค่ะ คือมันจะมีแบบใส่ถ่านด้วย แล้วก็มีแบบชาร์จแบต แต่ก็เราเลือกแบบชาร์จแบตมานะคะ ก็จะมีที่เสียบให้ตรงนี้ เขาจะมีตัวสายมาให้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่ม on off นะคะ สามารถเปิดแล้วเราก็พูดใส่ตะโกนใส่มันนะคะ แล้วมันก็จะพูดตามเรานั่นเอง ให้ดูรอบด้านก่อน ก็จะเป็นผ้าฟุ้งฟิ้งนะ ของกอลัสเนี่ยจะเป็นลาย Squid Game นะ บองเต้น เปิดมาปุ๊บ Hello สวัสดีทุกคน นอกจากเขาจะมีการพูดตามเราแล้วนะคะ
การพูดตามเราแล้วนะคะ
ก็ยังมีระบบแบบ เปิดเสียงเพลงได้ด้วยนะคะ จะมีปุ่มอยู่ตรงนี้
มีปุ่มตรงนี้
มีเสียงเพลงหลายเพลง
มีเสียงเพลงหลายเพลง
แล้วเราก็สามารถที่จะให้ เปิดแล้วก็เขาก็จะเต้นไปเต้นมาได้ เดี๋ยวลองดูว่ามีกี่เพลง
ลองดูว่ามีกี่เพลง
อันนี้กดผิดเมื่อกี้ไม่รู้อันนี้เป็นปุ่มร้องโอ้อย่างเดียว โอเคมาดูอันนี้กัน อันนี้เป็นปุ่มเพลง อ่ะเรากด
Napenda bongo kama navyopenda mama. Despacito. Dile, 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 dile.
โอ้โหเยอะมากเลยอะ
Ain't no big thing that Got me on like.
Listen to my heart. I'm just saying. I've been running from the
Go like this.
คือเก่าแล้วเนี่ยยังกดเพลงเขาไม่หมดเลยนะคะ <laughs> คือเยอะมากๆค่ะ โอเคเพลงเยอะมากพอแล้วไม่กดแล้ว
เพลงเยอะมากพอแล้วไม่กดแล้ว
มันมีไฟด้วยนะ
มันมีไฟด้วยนะ
ไฟกระพริบวิบวับได้ด้วยค่ะ
วิบวับได้ด้วยค่ะ
เวลาปิดเราก็จะเห็นไฟวิบวับ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวเจ้ากระบองเพชรพูดได้นะคะเกาลัดตั้งชื่อให้มันว่าบองแดงค่ะ ซึ่งเกาลัดเนี่ยจริงๆแล้วจุดประสงค์ที่ซื้อมานะคะเพราะว่าจะเอามาแกล้งแมวแล้วก็แกล้งกระต่ายที่บ้านค่ะ แต่มันไม่มีท่าทีว่าจะกลัวเลย โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก่อนแล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วครั้งหน้าจะเอาอะไรมาให้ชมอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ไปแล้วจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ผักบุ้งแก ผักบุ้งแก ทำอะไรอยู่แค่เลิก ทำอะไรอยู่แค่เลิก ผักบุ้งแก ทำอะไรคะลูก แมวเหมียวเหมียว ผักบุ้ง ทำไรคะ ทำอะไรอ่ะ เอ๊ะ ผักบุ้งแก ผักบุ้งแก ทำอะไรกันลูก อะไรดีอะ